การันตีคุณภาพด้วยยอดขายที่ไม่เคยแผ่วกับปั๊มเบรกระดับโลกอย่าง Brembo แล้ววันนี้นะครับ มีชุดใหญ่เข้ามาอีกหนึ่งคันในงบ เจ็ดหมื่น บาทกับเจ้า Yamaha X-Max เรามาไล่กันจากปั๊มบนก่อนเลยนะครับเนี่ยคุณลูกค้าเลือกเป็นตัว อาร์ ซี เอส Corsa Corta ทั้ง สอง ข้างเลยนะครับ ซึ่งปั๊มบนรุ่นนี้สามารถปรับ feeling การเบรกได้ทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ได้แก่ normal Sport และ Racing ต่อมาปั๊มหน้าครับ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Stylema ร้อย มิลติดตั้งพร้อมขาจับ อาร์ เอส วี และจานเบรกหน้าคามุอิคมๆเข้มๆแบบนี้เลยครับ ต่อมาปั๊มหลังลูกค้าเลือกเป็นตัวยอดฮิตอย่างปักข้างเทาโลโก้แดง ติดตั้งพร้อมขาจับปั๊มหลัง อาร์ เอส วี เช่นกันครับผม ปั๊มเสร็จแล้วกระปุกน้ำมันเบรกก็ต้องตามมา ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นตัวกระปุกน้ำมันเบรกของ Brembo นะครับ สีชาหูเฉียงของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยๆ แบบนี้เลยครับ และอย่างเช่นเคยครับ ระบบเบรกในครบเซตขนาดนี้ละสายเบรกเฮลก็ต้องเข้ามาเสริมทับ สายเบรกคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ custom ได้ตั้งแต่หัวไปถึงหาง ซึ่งนอกจากจะได้เรื่องของสมรรถนะแล้วเนี่ยทรงรถนี่ยังเท่ขึ้นอีกด้วยครับผมช่างของเราในวัดตัดกันคันต่อคันรับรองว่าสายไม่เกะกะระยงระยางแน่นอน เริ่มต้นในราคานิ้วละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังตามหาปลดไวอยู่นะครับ ทางร้าน Motofiix ก็มีของเฮลจำหน่ายเช่นกัน และเซตนี้นะครับก็ปิด job ไปอย่างหล่อๆด้วยราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทสำหรับใครที่สนใจสามารถผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าของ Brembo นะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียงชำระเป็นเงินสดหรือโอนรับส่วนลดไปเลยครับ สามเปอร์เซ็นต์ เฉพาะปั๊มบนและปั๊มล่างเท่านั้นนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหา Brembo อยู่นะครับผมหรืออยากจะได้ร้านที่คุณภาพดีๆ ติดตั้งไปเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ Motofiix ยินดีให้บริการครับผม ตอนนี้มีให้บริการทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทน์เอกชัยสามสิบสี่ และซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด หรือท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักมาหาเราได้เลยที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์ม